Let's Change สวยเปลี่ยนโลกทุกวันเสาร์เวลา 23 นาฬิกา
Amarin Tiwi. Amarin Tiwi.
สวัสดีค่ะ GURU จราจรมาแล้วค่ะ อยู่กับดิฉันยุ้ยปิยฉัตรกรุณานนท์นะคะ ดูสภาพการจราจรช่วงเช้านี้กันค่ะ แต่ว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะที่ถนนสาทรเหนือนะคะ รถติดมากๆเลย เพราะว่ามีอุบัติเหตุนะเป็นแท็กซี่2คันชนกันกลางแยกนราธิวาสราชนครินทร์เลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ตำรวจเนี่ยเคลื่อนย้ายกันแล้วค่ะ ซึ่งใครที่มาเส้นนี้ก็เผื่อเวลาหน่อยละกันนะคะ ส่วนช่วงนี้ค่ะไปดูบรรยากาศสดๆกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ฝั่งธนบุรีกันหน่อยค่ะ ที่แยกเดอะมอลล์ท่าพระบรรยากาศคึกคักแค่ไหน ติดตามกับกูรูภาคสนามของเรานะคะ คุณวริดาหารภูมิสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเช้าวันนี้นะคะ พบกับGURU จราจรแพรวลิดาหารภูมิค่ะ วันนี้นะคะแพรจะพาคุณผู้ชมมาตรวจสอบสภาพการจราจรบริเวณทางด้านหน้าห้างเดอะมอลล์ท่าพระค่ะ ว่าเช้าวันนี้สภาพการจราจรบนถนนแถวนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ โดยรถที่มาจากถนนเพชรเกษมถนนจรัญสนิทวงศ์นะคะ ผ่านมายังแยกท่าพระมุ่งหน้ามายังแยกเดอะมอลล์ท่าพระนะคะ ไปยังแยกมหายสวรรค์แยกบุคโล ขึ้นไปยังสะพานกรุงเทพเพื่อผ่านไปยังถนนพระราม 3นะคะ ขณะนี้นะคะจะเห็นได้ว่าปริมาณรถยังไม่มากค่ะ ยังสามารถเคลื่อนตัวได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรถที่ผ่านจากแยกท่าพระไปแล้วนะคะ ว่าจะมีปริมาณหนาแน่นแค่ไหน หรือว่าจะเบาบางขนาดไหนค่ะ จากที่เห็นเลยนะคะ รถที่ผ่านมาจากแยกท่าพระมุ่งหน้าไปยังแยกเดอะมอลล์ท่าพระนะคะ เพื่อที่จะเลี้ยวซ้ายไปยังถนนสาทรค่ะ ขณะนี้ปริมาณรถยังไม่มากนะคะ ยังสามารถเคลื่อนตัวได้ดีเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าเขาคาดว่าหลังจาก 7:30 น.เป็นต้นไปแล้วนะคะ การจราจรบริเวณนี้น่าจะหนาแน่นมากกว่านี้ค่ะ เนื่องจากถนนเส้นนี้นะคะ เป็นถนนสายหลักนะคะ ที่รับรถมาจากหลากหลายเส้นทางเลยทีเดียว ทั้งจากถนนเพชรเกษมถนนพุทธมณฑลถนนกาญจนาภิเษกและก็ถนนจรัญสนิทวงศ์ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือสภาพการจราจรเช้าวันนี้ค่ะ ช่วงนี้กลับไปที่คุณปิยฉัตรค่ะ
ขอบคุณค่ะ กูรูวริดาของเรานะคะ7โมงเช้าแล้วนะคะ รถเริ่มหนาแน่นนะคะ ยังไงก็เดินทางอย่างปลอดภัย พักสักครู่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ ไปดูบรรยากาศของ 5 อันดับเส้นทางวิกฤตในเช้านี้เพื่อให้คุณได้หลีกเลี่ยงกันนะคะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ
บ้านและสวนร่วมกับมีโฮมให้คุณลุ้นเป็นเจ้าของบ้านมีโฮมมูลค่า 1,114,000 บาทได้ง่ายๆ ผ่าน 3 ช่องทาง เพียงแค่อ่านนิตยสารบ้านและสวน และร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านคูปองในนิตยสารบ้านและสวน เข้าร่วมตอบคำถามใน www.baanleswan.com หรือชมรายการบ้านและสวนทุกวันอาทิตย์เวลา 11 นาฬิกาและร่วมสนุกทาง SMS แสดงความคิดเห็นในหัวข้อที่กำหนด ส่งมาที่ 4 2900 วันนี้ถึง 30 เมษายน 2558
ช่วงนี้มาดู 5 อันดับเส้นทางวิกฤตกันนะคะ อันดับ 5 ของเช้าวันนี้นะคะ ที่ติดขัดสะสมนั่นคือที่ถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินค่ะ มุ่งหน้าวงเวียนใหญ่นะคะ รถหนาแน่นค่ะ ก็มีการเปิดช่องทางพิเศษด้วยนะคะ อันดับ 4 ค่ะถนนอโศกมนตรีมุ่งหน้าอโศกสุขุมวิทรถหนาแน่นท้ายอยู่อโศกเพชรแล้วนะคะ อันดับ 3 ถนนดินแดงค่ะ จากแยกดินแดงมุ่งหน้าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิรถหนาแน่นนะคะ ติดต่อเนื่องจากสามเหลี่ยมดินแดงเลย อันดับ 2 ค่ะถนนรามคำแหงขาเข้ามุ่งหน้าแยกคลองตันติดสะสมที่แยกคลองตันนั่นแหละค่ะ ส่วนอันดับ 1 ในวันนี้นะคะ ติดสุดๆเลี่ยงได้เลี่ยงนะคะ นั่นก็คือถนนรัชดาภิเษกขาเข้านะคะ จากแยกประชานุกูลนะคะ ตอนนี้ติดหนักมากๆเลยนะคะ จุดนี้จะมุ่งหน้าไปแยกรัชโยธินนะคะลาดพร้าวนะคะ รถมากค่ะ แนะนำนะคะ ถ้าจะเลี่ยงเส้นทางไปวิภาวดีรังสิตนะคะ ใช้ถนนดินแดงเข้าประชาสงเคราะห์ เพื่อไปห้วยขวางสุทธิสารพระราม 9 น่าจะดีกว่านะคะ จุดนี้ พักสักครู่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ กลับมาช่วงท้ายรายการค่ะ
แผ่นดินไหวภาคเหนือ อาถรรพ์เลข7ทำเตียงหักสอบปิดตำนานรักรอบสอง หนุ่มสาวแห่ขอลูก อุ๊ยป้าเขามาขอลูกกันค่ะ น้ำท่วมทางภาค มาได้ไงเนี่ยพี่หนูไปด้วย รู้ข่าวแม่นยำพร้อมกัน
M2F แจกฟรีทั่วประเทศแล้ววันนี้
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารด้านการจราจรนะคะ ไปตรวจดูว่ารถติดที่ไหนกันแบบเรียลไทม์ได้เลยที่แฟนเพจ GURU จราจรของเราที่นี่แหละค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กันนะคะ คุณก็จะร่วมสนุกกับเราได้ด้วยนะคะ เพราะว่าคุณรู้ก่อนจะถึงที่หมายก่อนนะคะ กับ GURU จราจรนะคะ เดี๋ยวช่วงเย็นพบกันใหม่นะคะ กับดิฉันยุ้ยปิยฉัตรช่วงนี้สวัสดีค่ะ